ผู้ใดว่าพิทบูมันเป็นหมาโหด มันเป็นหมาน่ารักกะด้อเห็นบ่ ใครว่าพิทบูหมาโหด อืม พิทบูนั้นเป็นหมาน่ารักมาก แต่มึงบ่แม่นพิทบูนี่กูว่ามึงเป็นแมวเลยเด้อนี่ หมาหยังมาขี้อ้อนคักแท้ หือ ตัวติดกันตลอด หือ เกิดผิดชาติบ่ เขาสิให้เกิดมาเป็นแมวบ่ เลยมาอยู่ในร่างพิทบูติ หือ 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 หน้าโหด อยู่ในโหมดมุ้งมิ้งเนาะเจ้านี่เนาะ เพิ่นมีซบ โอ้ยพ่อกู ตัวติดกันหลายก็ลูกอีก ถึงพี่จะหน้าโหดแต่พี่อยู่ในโหมดมุ้งมิ้งนะครับ เป็นหยังเพิ่น